สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับและตอนนี้เราอยู่ในเกม Infinity Nikki อีกเช่นเคยนะทุกคนและสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดูชุดความสามารถใหม่นั่นเองนะครับทุกคนที่เพิ่งเข้ามาใน patch ล่าสุดเลยนั่นเองเนาะนั่นก็คือชุดความสามารถทำอาหารนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าวิธีปลดล็อก ชุดความสามารถนี้แล้วก็ความสามารถนี้สามารถทำอาหารอะไรได้บ้างนะครับผมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะทุกคนก่อนอื่นนะครับผมเราก็มาที่แมปบ้านก่อนนะครับแล้วก็มาที่โพซี่นะครับแล้วเราก็ มาคุยกับเขานะครับก่อนอื่นเลยให้เรามาที่ ร้านชาวผืนดินก่อนนะครับ พอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บไปที่ไอเทมความสามารถนะ เราก็เลื่อนมาที่อื่นๆนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนหาคำว่า คำอนุญาตใช้ความสามารถนะครับให้เราซื้อไอเทมชิ้นนั้นไปนะครับอยู่ที่ราคา100นะ พอเราซื้อมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเราก็กดออกมาเลยแล้วเราก็คุยกับโพซี่ใหม่อีกรอบนึง แล้วเราก็เลือกเป็นพลังเย่าเรือนนะครับ กดเข้าไป แล้วก็มาที่เมนูแรกนะครับก็คือความสามารถของเจ้าบ้านนะครับ แล้วเราก็มาติ๊กตรงนี้นะครับการทำอาหารตรงนี้เราก็สามารถที่จะปลดล็อกได้แล้วนะครับ พอเราปลดล็อกเสร็จแล้วนะครับก็ไปที่เลเวลความสามารถได้เลยนะทุกคนสำหรับตรงนี้นะครับเราก็สามารถอัพเลเวลการทำอาหารได้แล้วนะ ถ้าเกิดผมแนะนำก็อัพถึงเลเวล5ก็ดีนะครับผมคืออย่างนี้ทุกคนอาหารที่นิกกี้เราจะทำได้เนี่ยมีหลายประเภทมากๆเลยนะครับอย่างเช่นเลเวล1เราสามารถทำของหวานได้นะครับแล้วก็เขาจะปลดล็อกเป็นเคาน์เตอร์กลางเริ่มต้นนะครับแล้วก็ได้เป็นเสื่อฐานรองอาหารด้วยนะครับแล้วก็ได้สูตรเสื่อฐานด้วยนั่นเองนะครับทุกคน ต่อมานะครับเลเวล2เนี่ยก็จะปลดล็อกเป็นเคาน์เตอร์เริ่มต้นเหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นของคาวนะครับผมเป็นเหมือนอาหารจานหลักอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็พออัพมาถึงเลเวล4นะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นพลังควบรวมแล้วนะครับนั่นก็คือเขาจะเอาชุดความสามารถของไฟฟ้าเนี่ยที่เรามีนะครับเอามาควบรวมกันนะครับทำให้การทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยทุกคนทำได้เร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีการปลดล็อกสูตรด้วยนะครับเป็นสูตรอาหารต่างๆนั่นเองเนาะแล้วก็มาที่เลเวล5นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกค็อกเทลนั่นเองนะเป็นพวกเครื่องดื่มอะไรแบบนี้นะทุกคนคือในการปลดล็อกการทำอาหารแต่ละประเภทเนี่ยก็จะต้องใช้เคาน์เตอร์ที่ต่างกันด้วยนั่นเองนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเป็นพลังควบรวมกันบ้างนะทุกคนนี่เลย พลังควบรวมก็อย่างที่บอกไปนะครับก็จะเป็นความสามารถของชุดไฟฟ้าเนาะตรงนี้ก็สามารถทำอาหารนะครับเสร็จได้เร็วมากขึ้นนั่นเองเนาะทุกคนคือว่าการทำอาหารในเกมเนี้ยมันจะมีเวลานะครับในการทำเสร็จด้วยเนาะ แบบตุ๋นอาหารอะไรแบบนี้นะครับผมคือตรงนี้ต้องใช้เวลาแล้วถ้าเกิดว่าเราอัพความสามารถตรงนี้มานะครับผมแล้วเราใช้เนี่ยก็คือจะล่นเวลาไปได้ค่อนข้างเยอะมากอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สำหรับการทำอาหารก็ต้องมีวัตถุดิบใช่ไหมครับ วัตถุดิบหนึ่งในวัตถุดิบนะทุกคนที่เราต้องมีเนี่ยก็คือเป็นพวกดอกไม้ที่เราปลูกในสวนนั่นแหละครับ แล้วก็จะมีวัตถุดิบใหม่ๆด้วยนะทุกคน นี่เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนะครับที่ร้านชาวผืนดินนะครับผม พอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บไปที่ไอเทมความสามารถแล้วก็ไปที่การเพาะปลูกนะ นี่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่า มีพืชพันธุ์ใหม่เข้ามานั่นเองนะทุกคน นี่ไงจะมีเมล็ดพันธุ์กิ่งอโรมานะครับ แล้วก็ เมล็ดรากหวาน เมล็ดชาหอม แล้วก็ เมล็ดชิลิกซี่นะครับ นี่อะไรประมาณนี้นะทุกคนคือเขาจะมีเมล็ดใหม่ๆนะครับ มาขาย เราสามารถปลูกขายได้นะครับผมปลูกขายได้หรือว่าปลูกมาทำอาหารก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ปลูกเลย เราก็เสียเงินเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการซื้อผลผลิตพวกนี้มาทำอาหารได้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ ทุกคน แล้วก็ไปที่อีกเมนูหนึ่งเนาะนั่นก็คือการทำอาหารนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยเราต้องซื้อแล้วทุกคน ก็คือจะมีน้ำตาล ซอสเผ็ด น้ำสลัดสายชู แล้วก็เกลือป่นละเอียดนั่นเอง พวกนี้จะเป็นเครื่องปรุงนะครับ คือเราสามารถซื้อที่ร้านชาวผืนดินได้เลย หรือไม่ก็ซื้อตรงหน้าเคาน์เตอร์ที่เราไปทำอาหารได้เลยเนาะ อะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคนสำหรับวัตถุดิบนั่นเองเนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าการทำอาหารเป็นยังไงนะครับ โอเคครับทุกคน ตรงนี้ก็คือเป็นเคาน์เตอร์การทำอาหารนั่นเองนะครับ ทุกคน ทุกคนสังเกตไหมครับว่าจะมีอยู่2เคาน์เตอร์ ขวามือจะเป็นอาหารคาวนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นอาหารหวานนั่นเองนะ เป็นพวกของหวานขนมอะไรแบบนี้นะครับ ในการทำเนาะสำหรับเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับ เขาก็จะให้เรามาเนาะตามที่เราปลดล็อก สูตรหรือว่าเคาน์เตอร์ต่างๆ นั่นเองเนาะตามเลเวลที่เราอัพไปนะครับ ทีนี้วิธีการวางนะครับ เขาจะอยู่ในนี้นะ ก่อนอื่นเลยเราต้องเปลี่ยนเป็นชุดการปลูกสร้างก่อนนะ นี่ อันนี้ผมลองเก็บให้ดูนะครับปุ๊บ เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่เมนูฟังก์ชันใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็เราเลือกมาที่เมนูอาหารตรงนี้เนาะ นี่เลยเราก็จะเจอเป็นเคาน์เตอร์แล้วนะครับ ให้เราหยิบมาจัดวางได้เลยนะครับผม แบบนี้เนาะ นี่เราต้องมาวางเองนะครับ ชึบแบบนี้เลยเหมือนเราสร้างบ้านเลย แค่นี้เองนะครับ ก็จบแล้วนะทุกคน นี่ พอเสร็จปุ๊บให้เราเปลี่ยนเป็นชุดทำอาหารได้เลยนะครับ พอเรามาใกล้กับเคาน์เตอร์ใช่ไหมครับ ตอนนี้คือเราสามารถคลิกขวาได้เลย แบบนี้นะครับผม ตรงนี้ทางเกมก็จะแบบเข้ามาในสูตรการทำอาหารแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับความพิเศษของมันก็คือ เรามีสูตรอาหารนะครับ ที่ปลดล็อกมาตามเลเวลเนาะ นั่นก็คือขวามือนะครับ บนขวาเนาะ นี่เลย ก็จะมีของหวานตรงนี้นะครับ คืออย่างนี้ทุกคน อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าโต๊ะแต่ละโต๊ะอ่ะมันจะทำอาหารได้แต่ละประเภทที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ที่ของคาวใช่ไหมครับ พวกสตูพวกอะไรแบบเนี้ย เราก็ต้องเลื่อนมาที่เมนูสตูนะครับ ถ้าเกิดว่าเลื่อนมาที่เมนูของหวานเนี่ย ก็คือเขาจะบอกเลยว่าภาชนะทำอาหารไม่ถูกต้องนะ ก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ เราก็เลื่อนมาที่นี้ก่อน นี่อย่างนี้นะครับ เราก็เลือกเลยนะว่าเราจะทำอะไร อย่างเช่น ผมทำเป็นข้าวอบชีสนะครับ ตรงนี้เนี่ยเวลาการกินนะครับ ทุกคน เขาก็จะบอกว่า อาหารตรงนี้นะครับจะได้ buff อะไรนะ อย่างเช่นข้าวอบชีสเนี่ยก็เมื่อรับประทานไปแล้วนะครับ จะลดเวลา cooldown วิ่งเร็วนะครับ ลดลง 6% เป็นเวลา 0.5 ชั่วโมงนะ 0.5 ชั่วโมงนี่ผมคิดว่าน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงนะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยวิ่งเร็วได้เร็วขึ้นอีก 6% อะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่ามันจะลด cooldown การ dash วิ่งอะไรประมาณนั้นนะครับผม ตรงนี้ก็จะใช้นี่เลยทุกคน เป็นวัตถุดิบทั่วไปเลยนะทุกคนที่เราปลูกนั่นเองที่บ้านเรา แล้วก็ตรงนี้นะครับ เขาจะใช้เป็นเกลือป่นละเอียด แต่ตรงนี้เราไม่มีใช่ไหมครับ เราก็กดที่เติมวัตถุดิบตรงนี้เนาะ นี่กดเติมไปเลย ตรงนี้แค่ 90 เอง เราก็กดมาเลย 1 อัน พอวัตถุดิบครบแล้วนะครับ เราก็สามารถทำอาหารเลยนะ ก็กดไปเลยนะครับ ชึบแบบนี้ แล้วก็กดทำอาหารไปเลยนะครับผม ชึบ แล้วจะมีชุดความสามารถเด้งขึ้นมาให้เรากดตัว R นะ ชึบ แล้วทีนี้เขาก็จะให้เราหมุนนะครับ หมุนหมุนหมุน เราต้องรีบหมุนนะทุกคน นี่เราต้องรีบหมุนอย่างนี้ แล้วก็หมุนกลับ ชึบ ต้องหมุนเร็วนิดนึง นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีชุดความสามารถเนี่ย ก็คือมันจะมีให้หมุนน้อยลงนะครับ ถ้าเกิดว่าน้อยลงเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยอุ่นศัตรูได้นานขึ้นนั่นเองนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยชุดความสามารถนี้ถามว่าดีไหมก็ดี แต่ว่าเราพอเราใช้ปุ๊บเนี่ย เราต้องรีบหมุนนะครับ รีบหมุนกวนศัตรูอะไรอย่างเงี้ย คือผมคิดว่าสำหรับชุดความสามารถตรงนี้ผมคิดว่ามันก็ดีนะ คือมาทำให้ ล่นระยะนะครับ ในการทำอาหารได้เยอะมากนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราหมุนไม่ทันหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เราสามารถกด cancel แล้วเราก็ทำใหม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยจะไม่เสียนั่นเองนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำสตูเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอีกอันนึงดีกว่า ตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็คือเป็นการทำของหวานนั่นเอง เดี๋ยวเรามาที่สูตรอาหารกันก่อนเลยนะครับ แล้วก็ผมจะทำเป็น อันนี้แล้วกันนะครับ โลผ้าห่มแสงแดดนะ อันนี้ของมีครบเลยนะครับ ก็ทำเลย อันนี้ทำง่ายทุกคน มันจะเป็นหลอดขึ้นมานะทุกคน อันนี้ให้ทุกคนกด spacebar นะ กดไปเลย แล้วก็หยุดตรงแถบสีเขียวนะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ยมันใกล้มาก นี่เราต้องหยุดให้ถึงนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เองง่ายมากเลย <laughs> นะครับผม การทำของหวานในตอนนี้ง่ายนะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับ ทุกคน เราสามารถพัฒนาเมนูได้ด้วยนะทุกคน นั่นก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับผม เขาจะมีบันทึกเขียนเอาไว้ใช่ไหมครับ อย่างเช่น นี่คือจานรสหวาน ถ้าเกิดรสหวานต้อง เครื่องปรุงต้องเป็นน้ำตาลแน่นอนเนาะ เพราะว่ามันเป็นของหวานนะครับ แล้วก็มีดอกไม้ปุยสีน้ำเงิน1ดอก ดอกไม้ปุยสีชมพูอีก1ดอกนะครับ แล้วก็ดอกไม้กลมสีฟ้าอีก1ดอกนั่นเองนะครับทุกคน ตรงนี้เราก็สามารถที่จะแบบใส่วัตถุดิบตามที่เราเข้าใจนะครับ ทดลองด้วยตัวเองได้เลยนะทุกคน แล้วก็กดพัฒนาเมนูได้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เราแบบสามารถที่จะมาแกะหาสูตรใหม่ๆได้นั่นเองเนาะถ้าเกิดอันนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้ให้นะครับ ในการปลดล็อกสูตรต่างๆให้นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับวิธีการทำอาหารเบื้องต้นนะครับผมเดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาอาหารมาวางไว้ที่เสื่อกันนะ ก็คือเสื่อก็คือเป็นอันนี้นะครับ ที่เขาแถมมากับ ในช่วงที่เราอัพเลเวลหรือว่าเราทำชุดเสร็จนะครับผมก็จะเป็นเสื่อรองอาหารแบบนี้นะครับ ให้เรากด F ที่เสื่อได้เลยนะ อย่างเช่นวางของหวานนะครับ ผมกด F ไปเลย แล้วก็วางอาหารที่ผมทำแล้วนะครับ แบบนี้นะ
If we plant it here, the flower will never wither and can stay with us forever.
แล้วก็อีก หนึ่งอัน นี่ วางสตูไปด้วยนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม ตรงนี้เราก็จะได้เป็นอาหารมาแล้วนะครับ2อย่างเนาะของคาวกับของหวานแบบนี้นะครับผม ทีนี้พอเรากินนะครับ นี่เนาะรับประทานไปเลย กินไปเลยนะครับผม อันนี้คือนิกกี้ก็จะกินเรื่อยๆเลยนะทุกคน ยกเว้นว่าเราจะกดเสร็จสิ้นนะครับ แบบนี้เนาะ พอเรากินเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็น buff ขึ้นมานะครับ แบบนี้เลยนะครับผมว่าตอนนี้นิกกี้เขามี buff อะไรบ้างแล้วอยู่อีกกี่นาทีนะครับผม ก็คือเป็น buff อาหารนั่นแหละทุกคน ตอนนี้มี buff โชว์แบบนี้ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับผม เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าอาหารที่เรากินไปเนี่ยเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ แล้วก็มี stat อะไรบ้างเนาะ เพราะว่าบางทีเรากินหลายอย่างอะไรประมาณนั้นนะครับผม โอเคครับทุกคนก็น่าจะมีมานี้นะครับทุกคนสำหรับชุดความสามารถใหม่เนาะก็คือเป็นชุดทำอาหารนั่นเองนะทุกคนยังไงทุกคนก็ลองไปปลดล็อกมาเล่นกันดูนะทุกคนอยากจะบอกว่าเป็นชุดที่เพิ่ม buff ให้เราได้ดีมากเนาะไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมต่างๆในเกมเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบทำได้ดีมากขึ้นสะดวกมากขึ้นแล้วก็ได้ผลผลิตมากขึ้นด้วยนะครับทุกคนยังไงทุกคนก็ลองไปศึกษาอาหารต่างๆดูนะทุกคนว่าทุกคนเนี่ยอยากกินอาหารประเภทไหนนะครับหรือไม่ก็ทำอาหารเอาไว้ตกแต่งบ้านก็สวยเหมือนกันนะครับผมยังไงก็ลองไปเล่นกันดูนะครับผมสำหรับชุดความสามารถทำอาหารนั่นเองเนาะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับผมยังไงก็เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับผม